พร้อมหน้าทั้งครอบครัว ใบเตยดีเจแมน น้าลุกและน้องเวทมนต์ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน
วันนี้ครอบครัวของเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะคะ ลูกก็อยากจะบอกว่า welcome back พี่แมนด้วย กลับมาแล้ว
สายตาพ่อแมนดูอ่อนโยนอบอุ่นขึ้นมาก เรียกได้ว่าฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนี่คือเรื่องจริง โมเมนต์ตอนใบเตยพาดีเจแมนมาไลฟ์ TikTok ครั้งแรกก็ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลาม FC พากันส่งของขวัญให้เต็มไปหมด ดูก็รู้ว่าพวกเขายังรักกันมากและไม่เคยทอดทิ้งกันเลย ยิ่งได้เห็นมุมที่ใบเตยสอนสามีในไลฟ์ก็บอกได้คำเดียวว่าน่ารักมาก พูดกับสามีได้เพราะสุดๆ
ถ้าเราขายอะไรเนี่ยร้านค้าคือร้านของเราทุกคนจะมากดใส่ตะกร้าได้เลย
อืมขายได้ทุกอย่าง
เชื่อว่าสิ่งที่ผ่านมาคือบทพิสูจน์ที่จะทำให้ทั้งคู่รักกันแน่นแฟ้นกว่าเดิม ต้องบอกเลยว่ากว่าจะได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแบบนี้ ก็ต้องใช้เวลานานถึง1 ปี 7 เดือนเลยทีเดียว วินาทีที่ได้รับอิสรภาพในชีวิตดีเจแมนก็ไม่รอช้า สวมชุดซานต้าไปเซอร์ไพรส์น้องเวทมนต์ลูกสาวถึงโรงพยาบาล ช็อตตอนคุณพ่อยืนมองลูกสาวเห็นแล้วก็น่าเอ็นดูมาก พ่อคงคิดถึงลูกสาวหมดหัวใจ
เศษความรักยังอยู่ยังหลงเหลืออยู่
โดยตลอดเวลาที่อยู่ภายในนั้นดีเจแมนก็ไม่ได้เจอหน้าลูกสาวเลย ทำได้เพียงแค่คิดถึงฝันถึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าน้องเวทมนต์คือพลังใจที่ทำให้เขาฮึดสู้ต่อ และมีเป้าหมายที่จะอยู่ต่อไปเพื่อลูกสาวนั่นเอง
ผมจะอยู่เพื่อเขาอะผมมีพลังใจตรงนี้นอกจากคุณพ่อคุณแม่ภรรยา ผมจะอยู่เพื่อเขา ผมจะเป็นคุณพ่อที่ดี
ฟังแล้วก็ต้องบอกเลยว่าความรักที่พ่อคนนี้มีต่อลูกยิ่งใหญ่มากจริงๆวันนี้เขาได้พิสูจน์ตนเองแล้วว่าไร้มนทิน โดยดีเจแมนก็ได้เปิดใจว่าตอนแรกที่ได้เจอหน้า ลูกสาวยังคงประหลาดใจเพราะไม่ได้พบกันมานานแต่ก็ดีใจมากๆเช่นกัน ที่ผ่านมาจะเห็นเลยว่าน้องเวทมนต์มักจะถามถึงคุณพ่อตลอด ด้านแม่ใบเตยและคนรอบข้างก็ตอบแบบเดียวกันว่าพ่อไปต่างประเทศไปทำงานเพื่อครอบครัว
แล้วป๊าป๊ายังไม่กลับมาเหรอ
ป๊าป๊ายังไม่กลับค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊ากลับมานะคะ เร็วๆนี้รอหน่อยนะคะ
วินาทีสู่อ้อมอกแม่ดีเจแมนก็ก้มลงกราบ ด้านแม่ป๋องก็ได้นำน้ำมนต์จากวัดพระแก้วมาล้างหน้าและให้ลูกชายกินเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้ง
นำน้ำมนต์วัดพระแก้วเนี่ยให้กับลูกชายได้ดื่ม ปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็เรียกขวัญให้กับดีเจแมน
และอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนาลุกน้องชายของใบเตย ที่คอยดูแลน้องเวทมนต์เป็นอย่างดีในวันที่ทั้งพ่อและแม่ของหนูน้อยไม่อยู่ นาลุกก็คอยเป็นทุกอย่างให้หลานสาวจริงๆกว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ก็ไม่ง่าย ความคิดถึงมากเท่าไหร่พูดไปคงไม่หมด แต่วันนี้พวกเขาก็ได้กลับมาเป็นของขวัญซึ่งกันและกันแล้ว คนที่ดีใจที่สุดคงหนีไม่พ้นน้องเวทมนต์ที่ดูสดใสขึ้นทันตา นับวันยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววสวยน่ารักกล้าแสดงออกมีความเป็นศิลปินเป็นนักแสดงอยู่ในสายเลือดจริงๆ เห็นแล้วก็ภูมิใจแทนพ่อแมนแม่ใบเตยเลยล่ะค่ะ